คนร่วมยินดีดาราสาว เรื่องราวของดาราสาวคนดังสำหรับเธอคนนี้ ก็เป็นทั้งนักแสดงและพิธีกรที่ทุกคนนั้นคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี และล่าสุด เธอกับว่าที่เจ้าบ่าวของเธอไปลองชุดแต่งงานเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเธอคนนี้จะเป็นใครกันนั้น เราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้เป็นสาวสวยที่อยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน และจะเห็นได้ว่าเมื่อไม่นานมานี้ เธอได้เพิ่งประกาศสละโสดไปหมาดๆซึ่งเรากำลังจะพูดถึงแอร์ ภัณฑิลา แน่นอนว่าคงไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้อย่างแน่นอน จะเห็นได้ว่าเมื่อปลายปี 2564 เธอก็ถูกแฟนหนุ่มนอกวงการขอแต่งงาน ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศการขอแต่งงานก็โรแมนติกสุดๆ ทั้งนี้แฟนหนุ่มของเธอก็ได้เซอร์ไพรส์ขอเธอแต่งงานไกลถึงอเมริกาเลยทีเดียว ล่าสุดเธอกับแฟนหนุ่มก็ได้พากันไปลองชุดแต่งงานกันแล้วค่ะทุกคน และต้องบอกเลยว่าสาวคนนี้ก็จัดหนักจัดเต็มถึง 5 ชุดกันเลยทีเดียว